ชาววัดปั้มทะเลครับ อายุ 45 ปี ป่วยอย่างที่ทุกคนเห็นแหละ ในวันแรกที่ผมมา ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับผม ความอัศจรรย์ภายในวันเดียว กลับไปผมก็เป็นคนใหม่ ผมขอบคุณพระเจ้าอย่าง คือผมมอบทั้งอธิษฐานว่าจิตวิญญาณคำพูด ร่างกายที่มันป่วย ก็มอบให้พระเจ้าเลย ให้พระเจ้ารัก ตอนนี้พระเจ้ารักผมแล้ว
อาเมน
พระเจ้ารักผมแล้ว ผมเป็นลูกของพระเจ้า วันนั้นกับวันนี้ <laughs> มันต่างกันมากจริงๆครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มาคือ มาครั้งแรกผมก็สัมผัสได้ถึงพลังบวก แล้วก็กำลังใจจากทุกคนทั้งรอยยิ้มแววตาคำพูดทุกอย่างที่มอบให้วันนั้นผมไม่รับเลย ผมไม่รับเลย จนกระทั่งผมได้เปิด อาจารย์ได้เปิดให้ แล้วมันอันนี้เล่าแล้วก็จะอยากเล่า
อาเมนเล่าเลย
อยากเล่าอยากขอบคุณพระเจ้าจริงๆ อยากจะขอบคุณที่ท่านรักผม ท่านให้โอกาสชีวิตใหม่เนาะ ชีวิตใหม่จริงๆ ก็คือหลังจากที่เปิดรับพนมมือเสร็จ มันมีแสงวาบ แล้วผมเย็น ผมเย็น ทั้งที่แอร์ตัวนี้ไม่ได้เปิด พัดลมก็เป่าไปนี่ พอผมเย็นเสร็จ ผมก็เหงื่อออก ผมก็บอกครูอ้อยว่า เฮ้ย
เราเย็น เราเย็นเย็น
ครับ ผมเย็น แล้วผมก็เดินออกไปข้างนอกได้แบบ ไม่กังวลอะไรเลย แล้วก็ไปกระโดดกับเพื่อน กับครูอ้อย ทั้งที่ตอนที่มาน่ะ
พยุงกันมา
ผมไม่อยากเห็นหน้าใครเลย ผมรู้สึกระแวง ผมรู้สึกกังวลไปหมดเลยว่า เขาคิดอะไรกับเรา แต่เราแอบมอง เฮ้ย มีแต่รอยยิ้มอ่ะ มีแต่ความสดใสอ่ะ มันคืออะไร ผมก็เลยเปิดใจในเมื่อมันจะตายแล้วอะครับ หมอให้เซ็นเอกสารกลับบ้านว่า ยอมรับความเจ็บปวดและความตาย แล้วก็เขียนเอกสารให้ผมเลยว่า อีกทางเรื่องนึงก็คือ ยัดท่อ ไอ้ แล้วก็ส่งมหาราชอะไรอย่างเงี้ยครับ
เลือกเอา
ให้เลือกสองทาง ตอนแรกผมก็จะสู้ แต่โดยสภาพผมทุกคนเห็นเนาะ วันแรกที่ผมมา เหมือนผีอะครับ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ขอบคุณที่ท่านรักผม แล้วก็ได้มีโอกาสมา
อาเมน
แล้วขอบคุณเพื่อนด้วย ครูอ้อย แล้วก็ได้มาเจอพลังบวกที่ดีตรงเนี้ย คือผมรับเต็มๆเลยวันนั้นผมเปิดใจเลยว่า ในเมื่อมันจะตายแล้วอ่ะ ครับ ผมก็เซ็นเอกสารเนาะเล่าต่อเซ็นเอกสารแล้วก็กลับบ้าน ก็คือญาติมารวมกันเต็มเลย <laughs> ครับ ก็จะให้ผมไปมสสอีก ผมก็คิดว่าโดยแรงของเราในวันนั้นน่ะ มันไม่ไหวหรอก ก็เลยขอกลับไปตายบ้าน เซ็นเอกสารแล้วครับ แล้วหมอบอกว่าอ่ะในเมื่อฉันไม่เคยเจอคนแบบเนี้ย คือยอมรับความตายความเจ็บปวดทุกอย่าง หมอพยายามจะรักษาเธอแล้วนะ งั้นวันที่13หมอขอนัดนะ ถ้ารอด พระเจ้าจะไปกับผมในวันที่ 13ครับ
อาเมน อาเมน
เนี่ยอยากเล่าอยากพูดมากเลย คือพอกลับไปอะครับ กลับไปไปนั่งแบบ มันกินข้าวได้มันฉ่ำมาก ต่อให้ผมไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ทั้งสภาวะที่ผมต้องเจอเนาะทั้งงานทั้งแฟนทั้งบ้านทั้งพ่อ ทั้งคดีความเรื่องทัวร์อะไรต่างๆ มันเหนื่อยมากครับตอนนั้นผมล้มหนักมาก5เรื่องในตัวคนเดียวในปีเดียว ป่วยครับ ป่วยเนี่ยก็คือมีอาการแบบไข้ขึ้นตลอดทุก3ชั่วโมง นอนอยู่ในห้องฮะแล้วครูอ้อยบอกว่า น้ำตาไหลอยู่คนเดียว ตอนนั้นไม่มีทางออกเลย ไม่มีทางออกเลยครับ นอนซมแล้วก็ร้องไห้ บางทีดึกๆอ่ะ ตะโกนแบบหยาบๆออกมาบอก มึงเอากูไปซะ ขอโทษนะครับ เอาไปซะผีหาซาตานอะไรก็ได้ ให้กูใจขาดลงไปเลย น้ำตาไหลครับ มันไม่มีทางออก เพื่อนก็หายไป เพราะว่าช่วงนี้เพื่อนยุ่งมาก เปิดเฟซมาก็คือแบบ นั่นคืออาการไข้มันลง ก็จะดูแชทดูว่าเมื่อไหร่ <laughs> จะทักมาหา นางก็ยุ่งครับ พอหลังจากนั้นน่ะ ก็สั่งเสียหมดเลยครับ เตรียมที่จะเขียนประวัติตัวเอง เพราะว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ย ในซุ้มบ้านเนาะเขาเรียกซุ้มบ้าน ผมจะเป็นตัวหลักให้กับญาติพี่น้องทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรืออะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งงานศพ หรือว่าจะเป็นอะไรที่มันนำอะครับ เป็นคนนำชอบ entertain ชอบนำชอบพูด ชอบแนะนำให้มันดีที่สุด แล้วในวันที่ผมจะไป ผมคิดว่าถ้าเราไม่อยู่เขาคงจะวุ่นวายกันแบบ คิดอะไรไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะขอกระดาษ A4 ของหลานมา เพื่อที่จะเขียนประวัติตัวเอง คือมันไม่ได้ท้อนะครับ ตอนนั้นอะคำว่าท้อไม่มีแล้ว เพราะมันเหนื่อยมันสุดทาง มันไม่ไหว จนเพื่อน วันนั้นกลับมาจากหาหมอแล้ว แต่ฤทธิ์ของยาอะไรต่างๆก็คือที่หมอให้มา มันก็ยังเหมือนผีอยู่ดี เหมือนผีที่นั่งแบบ เนาะ เล็บเนี่ยครับอ่ะ ขอบคุณพระเจ้าพูดแล้วขนลุกเลย ความอัศจรรย์มันเกิดขึ้นกับผมคือวันนั้นน่ะที่ผมมาผมไม่อยากสบตาใครใช่ไหมผมก็ใส่ฮู้ด แต่วันเนี้ย มันเปลี่ยนทุกอย่างอะครับ ความอัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นกับผมเนาะ หลังจากที่ ครูออยแนะนำตอนแรกก็ไม่เปิดใจนะครับ เป็นคนที่เชื่ออะไรยากมากเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ทำงานทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำคนเดียวแล้วก็มีแต่ความเชื่อมั่นแต่ไม่ใช่ไปอดโอ้ใครนะ แต่ด้วยความที่ นางก็สุด จะเอามาให้ได้ อะในเมื่อมาแล้ววันนั้นผมนั่งตรงนี้ ผมไม่กล้าสบตาใครแล้วผมก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
แต่แม่พยายามสบตาเธอ แม่มองเธอไม่ละเลย จนน้ำตาแม่ไหลออกจากตาแม่เธอ
ครับ วันนี้ท่านรักผมแล้วนะครับ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเยซูคริสต์ขอบคุณกำลังใจขอบคุณพลังบวกแล้วก็ขอบคุณจิตวิญญาณที่ท่านรับไปแล้วท่าน เติมเต็มให้ผมอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่า ก็คือเรื่อง มันเป็นปัญหาเรื่องเงินในครอบครัวเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะอะไร เราก็คิดแทนแม่ทั้งคืนผมนอนไม่ได้เลย แล้วเพื่อนนะครับ ผมก็ตั้งจิตอธิษฐาน นอนไม่ได้ทั้งคืนจนตี 5อะไรประมาณเนี้ยก็จะขอนอนสักงีบหนึ่ง เพื่อให้ตอนเช้ามันจะได้รู้สึกดีกลัวจะแบบทรุดลงอีกอะไรเงี้ยครับ แต่ไอ้สิ่งที่มันคิดว่ามันจะป่วยอะไรเงี้ยไม่คิดแล้วเพราะว่าตอนนั้นผมผ่านพระเจ้าท่านเต็มให้ผมแล้ว ท่านเติมให้ผมแล้ว ทีเนี้ยผมก็เลยว่า เอาลองดูสิ เงินมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกครับเล็กๆน้อยๆแต่เราอ่ะเป็นคนที่แบบกังวลแทนแม่ว่าแม่จะไม่มีเงินซึ่งเราก็ไม่มีเงินเพื่อนโอนมาให้ครับ บอกเพื่อนที่อยู่ใต้อยู่ที่ภูเก็ต โอนมาให้ เอาไปซื้ออะไรกินทั้งที่ เราไม่ได้บอกขอหรือเอาเงินเอาบัญชีมาอะไรเงี้ยโอนมาให้แล้วก็อีกคนหนึ่งอีกวันถัดไป ผมก็เครียดเนาะ แม่ก็บอกว่า มึงอะกังวลแทนแม่ทุกเรื่องเลย เราเหมือนเป็นตัวหลักเนาะอาจารย์เราก็เหมือนแบบว่า คิดแทนหมดเลย มันลุมเล้าแต่ตอนนั้นน่ะใจมันแบบแค่อยากจะขอพร ท่านแล้วท่านก็ให้จริงๆ เช้ามาวันนั้นนะครับ เช้ามาวันนั้น เพื่อนวิ่งเอาเงินมาให้โดย ไม่มีสาเหตุเลย อ่ะอยากให้ตั้งหลายวันแล้ว แล้วผมก็เอาเงินตัวนั้นน่ะไปให้แม่ แล้วมันก็เป็นทางออกที่มัน หลุดพ้นโดยที่ ไม่รู้เลย แล้วก็อีกเรื่องนึงขออนุญาตเล่าอีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงอยากเล่าทุกคนเพราะว่านี่คือปาฏิหาริย์นี่คือความอัศจรรย์จริงๆ เมื่อสัก3 วันที่แล้ว ก็ นอนไม่หลับเหมือนกัน เพราะว่าผมกินน้ำเยอะ กินยาเยอะ แล้วก็บางทีก็เปิดบทสวดบูชาท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ ฟังไปเรื่อย แต่มันมีความสุข แต่มันนอนไม่หลับ ทีนี้ ก็ใกล้สว่างแล้ว ผมก็ฝันนะครับ ผมหลับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง อันนี้ มันฉ่ำอยู่ในตัวเองเลยครับ มันฉ่ำอยู่ในตัวเองคือว่าในฝันนะครับ มันเป็นสระน้ำแบบ กว้างๆครับ แล้วก็มีต้นไม้ เหมือนผมยืนคุยกับใครอยู่สักคน แต่ผมจำไม่ได้ แล้วก็มีวัว ทีนี้ในบรรยากาศตรงที่ฝันนะครับ มันมีความสุข มันปิติ มันอิ่มเอมไปหมดเลย เพราะก่อนที่ผมจะนอนตอนนั้นคือว่า ขอพรพระเจ้าแล้วก็บอกว่าให้ผมหลับสักหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอตื่นมาครับ มันฉ่ำอย่างที่บอก ไม่ง่วงทั้งวันสดใสแบบ พอเช้ามาผมก็ ไปเล่าแม่ แม่มันมีเรื่องเกิดขึ้นกับผมอีกแล้วอะไรเงี้ย ท่านแม่ก็บอกว่าดีแล้วทำไปบูชาไป พอตอนเช้าผมก็จะเปิดเพลงบูชาท่าน ร้องตามได้บ้าง <laughs> ไม่ได้บ้าง แต่ก็คืออธิษฐานคือแบบ สรรเสริญท่านน่ะเนาะ ให้ท่านแบบ ดูแลเรา แล้วก็คุ้มครองเรา แล้วก็ให้หายป่วย อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าที่รับผม แล้วก็รักผมแล้วตอนนี้
อาเมน
ขอบคุณทุกคนด้วยที่มีกำลังใจ แล้วก็มีแต่รอยยิ้ม มีแต่พลังบวก มาแล้วมัน ได้ความมหัศจรรย์ กับตัวเองครับ แล้วตอนนี้ผมแข็งแรงแล้ว
อาเมน
แข็งแรงครับ แล้วก็ มันผิดปกติไปหมด นั่นคือความผม ตอนแรกผมก็ว่ามันแปลก ทีนี้ผมก็คิดถึงพระองค์พระเจ้าเนาะ ว่า ท่านให้ชีวิตใหม่กับผมละ ครับ ผมไม่ตายละ
ครับอาเมน
ขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณทุกคนครับ